มาถึงบทวิเคราะห์ศึก UFC 324 นะครับ ผมจะทำแค่บางคู่เท่านั้นนะครับ เอาแค่คู่ที่มันใหญ่ๆที่ทุกคนรู้จักพอ แต่จริงๆผมดูทุกคู่อยู่แล้วครับ เดี๋ยวใกล้ๆเนี่ยอาจจะมี เลือกทีละคู่ทีละคู่ทีละคู่ แล้วก็ดูพวกราคาเซียนอะไรแบบนี้อีกทีนะครับ ผมขอไม่เริ่มแบบเรียงลำดับนะครับ ขอเริ่มที่คู่แรกที่ชอนโอเมลี่กับซองยาดองก่อนเลยแล้วกัน คู่นี้เนี่ยต้องบอกก่อนเลยนะครับว่าผลงานและอายุนี่ค่อนข้างจะสูสีกันนะครับ ผลงาน 5 ไฟต์หลังของทั้งคู่เนี่ยชนะ 3 แพ้ 2 เหมือนกันครับ อายุนี่ไม่ต่างกันมากครับ ชอนโอเมลี่นี่ 31 ครับ ส่วนซองยาดองนี่ 28 คือไล่ๆกันครับ 3 ปี gap 3 ปีเนี่ยมันไม่ได้เปรียบเสียเปรียบอะไรกันมากครับ มาถึง part เริ่มที่ part ของ striking เนี่ยผมว่าชอนโอเมลี่เนี่ยมันแทบจะได้เปรียบทุก part ครับ สถิตินี่แทบจะดีกว่าทุก part เลยครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการป้องกันตัวการออกอาวุธที่แม่นยำกว่า แล้วก็ความหนักของอาวุธครับ สถิติการน็อกดาวน์เนี่ยสูสีกันนะครับ แต่ความคมและความแม่นเนี่ยชื่อเสียงเนี่ยมันไปทางชอนโอเมลี่อยู่แล้วครับ ไอ้นี่นี่อย่าให้มีเหลี่ยมมีมุมมีอะไรเงี้ยมันกดร่วงได้หมดเลยนะครับ ชอนโอเมลี่เนี่ยสามารถยืนได้2การ์ดครับ ยืน2การ์ดได้ครับ ถ้าจำเป็นนะครับ อีกอย่างหนึ่งคือสูงแล้วก็ช่วงชกยาวครับ มันเกิน เป็นพวกเกินค่าเฉลี่ยของรุ่นแบนตัมเวทครับ เหมือนพวกคอรี่แซนเฮแกนครับ ช่วงชกของทั้งคู่เนี่ยชอนจะยาวกว่าครับ ชอนมาที่ 72 นิ้วครับ ส่วนซองยาดองเนี่ยมาที่ 67 นิ้วครับ และซองยาดองเนี่ย 5 ไฟต์หลังเนี่ยถ้าเราไปดูนะครับ เจอพวกหนักๆเนี่ยมักจะออกอาการให้เห็นครับ อย่างเช่นไฟต์กับปีเตอร์แยนแล้วก็ไฟต์กับคอรี่แซนเฮเกน ฉะนั้นแล้วเนี่ยถ้าซองเนี่ยจะมายืนสู้กับชอนอย่างเดียวเนี่ยโดยไม่ใช้ takedown เนี่ยเหนื่อยเหมือนกันครับ เพราะว่าอาจจะมีร่วงได้ครับ เพราะว่าช่วงชกยาวแล้วก็ออกอาวุธที่แม่นของชอนครับ ซองเนี่ยจำเป็นต้องใช้ part นี้มากนะครับ จะต้องมีการสลับเข้าทำ takedown นะครับ ถ้าจะไปยืนสู้กับชอนโอเมลี่เนี่ย มันน่าจะเหนื่อยครับ ช่วงหลังๆเนี่ยซองยาดองเนี่ยเหมือนจะไปติว grappling กับ J4 ครับ J4 ก็คือ โค้ช grappling ของรอนด้า เราซี่ครับ เป็นสไตล์แบบว่า wrestling ผสมยูโดอะไรแบบนี้ครับ แต่ก็ไม่แน่ใจว่าจะช่วยได้เยอะไหมตอนเจอกับชอนโอเมลี่นะครับ เพราะว่า 2 ไฟต์หลังเนี่ยชอนโอเมลี่มันเจอกับเมลาฟครับ ผมคิดว่าชอนเนี่ยมันก็คงจะอัปเกรดทักษะ takedown defense มาไม่มากก็น้อยครับ และตัวของซองเนี่ยมันก็ไม่ได้เป็นเทพเรื่อง grappling อะไรมากมายในรุ่นนี้นะครับ ก็คือเป็นนักสู้ที่มีทักษะ grappling ที่ดีครับ แต่ก็ไม่ได้เกินค่าเฉลี่ยอะไรของรุ่นแบนตัมเวทมากมายครับ คือก็ไม่ได้ดีมาก แต่ก็ไม่ได้แย่ครับ takedown ได้ไฟต์ละประมาณ 1-2 ครั้งครับ ผมว่าในจุดนี้เนี่ยค่อนข้างสูสีครับใน part grappling ไม่มีใครดีกว่าใครครับ มันอยู่ที่จังหวะแล้วก็เหลี่ยมตอนนั้นว่าใครได้มากกว่า ผมว่าตัวซองเนี่ยจำเป็นต้องใช้ใน part นี้มากกว่าชอนโอเมลี่ครับ เพราะว่าถ้าเกิดซองยาดองเนี่ยไปยืนวงนอกระยะกลางหรือระยะไกลเนี่ยอาจจะเสร็จชอนโอเมลี่ได้ครับที่ค่อนข้างพิ้วครับในการยืนสู้เนี่ยมันเป็นมวยที่ถนัดด้านนี้อยู่แล้วครับ อาจจะยิงคมๆและซองอาจจะร่วงได้ครับ ฉะนั้นแล้วเนี่ยซองต้อง pressure เข้าไปครับ พร้อมสลับ takedown ใน part นี้เนี่ย grappling เนี่ยผมให้สูสีครับ รูปเกมนะครับผมว่าชอนเนี่ยมันมา circle แน่นอนครับ เป็นจังหวะ 2 วงนอกครับ และชอนมันยาวกว่าด้วยครับ และค่อนข้างแม่นครับในการออกอาวุธ เกมเนี่ยมันบีบให้ซองยาดองเนี่ยต้องเป็นฝ่าย pressure เข้าหาคือฝ่ายเดินเข้าหาแล้วครับ แล้วก็สลับใช้ grappling เพราะว่าถ้าไปยืนวัดสู้วงนอกกับชอนเนี่ยอาจจะวูบได้ครับ ผมฟันธงเลยนะครับไฟต์นี้ผมให้ชอนโอเมลี่ครับชนะจากรูปเกมเนี่ยที่มันบีบให้ซองยาดองเนี่ยเดินเข้าหาแล้วก็takedown ครับ ถ้าเราไปย้อนดูเนี่ย3ไฟต์หลังของชอนโอเมลี่เนี่ยมันเจอแต่ pressure fighter ทั้งนั้นนะครับเมลาฟ2ไฟต์แล้วก็ชีโต้เนี่ย1ไฟต์ซึ่งเป็นมวยเดินเข้าหาทั้งนั้นครับ ผมว่าในไฟต์นี้มันน่าจะเข้าทางชอนครับ ไม่รวมว่าซองเนี่ยช่วงหลังๆเนี่ยถ้าไปเจอ พวกที่หนักๆเนี่ยแม่งมักเร่งไม่ค่อยขึ้นครับ อย่างไฟต์ที่เจอกับพีเตอร์แยนเนี่ยวัดไปวัดมาเนี่ย พอแยนตั้งหลักได้เนี่ย ซองก็เริ่มออกอาการซึมเลยครับเร่งไม่ขึ้น ฉะนั้นแล้วผมฟันธงเนี่ยว่าชอนโอไมลี่ชนะครับ อาจจะไม่ครบยกครับ คู่ต่อมานะครับวาลโดคอสตาคอสตากับเดริกลูอิสนะครับ คู่นี้เนี่ยเหมือนขาแรงเจอขาเก่าครับ สไตล์การชกก็ต่างกันด้วยครับ 5 ไฟต์หลังเนี่ยวาลโดเนี่ยแพ้แค่ไฟต์เดียวนะครับ ปีที่แล้วเนี่ยชกไป 5 ไฟต์แบบจุกๆเลยครับ ส่วนเดริกลูอิสเนี่ยชนะ 3 แพ้ 2 ครับ และเป็น TKO 3 ไฟต์รวดเลยนะครับ อายุนี่ก็ต่างกันด้วยครับ ลูอิสเนี่ย 40 วาลโดเนี่ย 34 แต่เฮฟวีเวทเนี่ยมันอายุนี่มันนิดหน่อยครับ เพราะว่าใครโดนหมัดก็ร่วงได้เหมือนกันครับ คู่นี้เนี่ยผมขอพูดเป็นภาพรวมเลยแล้วกันนะครับ เพราะว่าวาลโดเนี่ยมันเป็นสาย volume ครับ หรือสายเก็บคะแนนแบบออกอาวุธเยอะอะไรแบบนี้ครับ แต่ 5 ไฟต์หลังเนี่ยกดน็อกไป 3 ไฟต์เลยนะครับ สายเก็บคะแนนแบบ active มั้งไอ้นี่ ทักษะมวยสากลดีครับตัวนี้ สาย footwork สายตาดีครับ 2 ไฟต์หลังเนี่ยกดร่วงตั้งแต่ยกหนึ่งทำให้ร่างกายเนี่ยไม่ช้ำมากถึงแม้ว่าปีที่แล้วเนี่ยจะชกไป 5 ไฟต์ก็ตาม ข้อสังเกตอีกอย่างหนึ่งเกี่ยวกับวาลโดนะครับ ไฟต์ที่แพ้เมื่อปีที่แล้วเนี่ยเจอกับ เซอร์เกย์พับโลวิชเนี่ย ยืนสู้ครบยกนะครับไม่ร่วงด้วย แสดงว่าคางเนี่ยค่อนข้างดีครับ และไฟต์นั้นเนี่ยก็ทำได้ค่อนข้างดีนะครับ ก็คือชกได้ สูสีครับกับพับโลวิชซึ่งคนอื่นเนี่ยเวลาเจอพับโลวิชเนี่ยไม่ค่อยสูสีครับมักจะร่วงไอ้นี่หมัดดีครับเอ็นกานูขาว ส่วนเดริกลูอิสเนี่ยก็ไม่ต้องวิเคราะห์อะไรมากครับ ขอแค่หมัดเดียวเท่านั้นครับ ก็อาจจะฝันได้เลยครับ3ไฟต์หลังเนี่ยชนะ TKO รวดสายแบบสายเข้าทั้งตัวครับ ตัวนี้เหมือนรถ10ล้อวิ่งเข้าใส่ครับ ข้อเสียในเรื่องเดียวครับ คือ cardio ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ครับ แต่หมัดเนี่ยมันหนักจนหยดสุดท้ายเลยนะครับ โดนยก 3 นี้ก็ร่วงได้ครับสำหรับเดริกลูอิส คู่นี้เนี่ย grappling น้อยมากครับ ไม่ใช่ของชอบของทั้งคู่ ผมว่ารูปเกมเนี่ยวาลโดน่าจะอาศัยความไวและความคล่องตัวครับ เซิร์งไปเรื่อยๆ จิ้มไปเรื่อยๆ อะไรเงี้ยเก็บคะแนนครับ ส่วนลูอิสเนี่ย ก็เป็นสายโหลดหมัดอยู่แล้วครับวาลโดเนี่ยต้องระวังเพราะหมัดของลูอิสเนี่ยโดนตอนไหนก็ร่วงได้ตอนนั้นครับ แต่ช่วงหลังๆเนี่ยผมเอียงไปทางผลงานของวาลโดครับ 5 ไฟต์ในปีเดียวของวาลโดเนี่ยผมว่าใจมันกำลังมาแล้วก็อยู่ในช่วงที่กำลังสดด้วยครับ ผมฟันธงนะครับว่าวาลโดเนี่ยน่าจะเซิร์งครบ 3 ยกครับ จิ้มเก็บคะแนนไปเรื่อยครับ ไม่ต้องรีบครับ แล้วก็อาจจะชนะคะแนนเดเล็กลูอิสไปได้ครับผม มาถึงคู่ที่ 3 ครับ คู่ที่น่าจะเดือดที่สุด คู่หนึ่งของค่ำคืนนั้นเลยก็ว่าได้ครับอาโนอาเลนกับชองซิลวาครับคู่นี้เนี่ยชกในพิกัดเฟเธอร์เวทครับอาเลนเนี่ยอยู่ที่ 31 ครับส่วนซิลวาเนี่ยอยู่ที่ 29 ผลงาน 5 ไฟต์หลังเนี่ยอาเลนแพ้ 2 ครับซิลวาแพ้ 1 แต่มีเรื่องที่น่าสังเกตอยู่เรื่องนึงนะครับอาเลนเนี่ยหายไปปีนึงเต็มๆเลยนะครับชกครั้งสุดท้ายเนี่ยต้นปี 2024 ครับฉะนั้นแล้วเนี่ยผมว่าอาการสนิมกินเนี่ยมีแน่นอนครับผมว่าคู่นี้เนี่ยผมขอพูดภาพรวมเลยแล้วกันนะครับพอๆกันครับทั้ง striking แล้วก็ grappling เกมยืนเนี่ยเรื่องการออกอาวุธเรื่องความแม่นยำเนี่ยผมเอียงไปทางซิลวาครับส่วนอาเลนเนี่ยมันก็ไม่ได้ขี้เหร่อะไรมากครับก็คือสูสีครับก็อย่างที่บอกว่ามันสูสีกันครับคู่นี้แต่ข้อดีของอาเลนเนี่ยคือเรื่องป้องกันตัวครับคือโดนอาวุธของคู่ต่อสู้น้อยครับจากสถิตินะครับก็คือเป็นสาย defensive ครับ และอีกเรื่องนึงเนี่ยอาเลนเนี่ยก็ไม่เคยเสียน็อกดาวน์นะครับแทบจะทุกไฟต์เลยนะครับใน UFC ยกเว้นไฟต์ล่าสุดครับที่แพ้ให้กับเดียโกโลเปส มาถึงใน part ของ grappling นะครับก็ไม่ใช่ part หากินของทั้งคู่ครับแต่ก็ไม่ได้ถือว่าใช้กันไม่ได้นะครับสถิติก็สูสีกันครับแต่ตัวอาเลนเนี่ยจะชนะด้วย submission มา2ไฟต์ครับส่วนซิลวาเนี่ย ชนะด้วย submission มาไฟต์หนึ่งครับแต่ก็วัดกันไม่ได้ครับเพราะว่าซิลวามันมาหลังอาเลนเยอะครับใน UFC ภาพรวมเนี่ย grappling สูสีกันเลยนะครับทั้งคู่คู่นี้เนี่ยทักษะค่อนข้างสูสีกันครับจากสถิตินะครับคือทั้ง grappling แล้วก็ striking เนี่ยสูสีกันมากครับรูปเกมเนี่ยผมว่าสู้กันดุเดือดครับเพราะว่าเป็นสายยืนทั้งคู่ครับส่วนอีกเรื่องเนี่ยที่ผมว่าน่าจะมีผลกับไฟต์นี้ไม่มากก็น้อยนะครับคือการที่อาเลนเนี่ยหายไปปีกว่าครับเรื่อง timing ของการสู้เนี่ยผมว่ามันมีผลแน่นอนครับ เรื่องจังหวะเข้าทำเรื่องจังหวะคิดจังหวะอะไรแบบนี้ครับเพราะว่าหายไปปีกว่าเนี่ยไม่รู้ว่ายังไง และผมว่าไฟต์นี้เนี่ยถ้าซิวานะมันเอาบทเรียนเนี่ยจากการชกไฟต์ที่แล้วกับเดียโกโลเปสเนี่ยมาปรับปรุงอะ ชกดีๆหน่อยคิดเยอะๆหน่อยอะไรแบบเนี้ย ผมว่าอาจจะชนะอาเลนได้นะครับ ชนะแล้วเนี่ยผมขอฟันธงเลยนะครับคู่นี้เนี่ยผมว่าซิลวาชนะครับแต่ไม่รู้ผลยังไงอาจจะครบยกก็ได้มาถึงคู่ต่อไปนะครับคู่ที่4คู่นี้หลุดไปช่วง prelim เลยครับอูมาโนมาโกเมดอฟกับไดฟสันฟิกเกเรโดคู่นี้เนี่ยอายุต่างกันพอสมควรนะครับอูมาเนี่ย30ครับส่วนฟิกกี้เนี่ย38ผมขอเรียกฟิกเกเรโดว่าฟิกกี้เลยแล้วกันนะครับเพราะว่าชื่อมันยาว5ไฟต์หลังของอูมาเนี่ยแพ้ไฟต์เดียวนะครับแพ้ให้กับเมราฟเดวาลิสวิลลี่ส่วนฟิกกี้เนี่ยแพ้2ไฟต์ครับแพ้ให้กับปีเตอร์ยานแล้วก็คอรีแซนเฮเกน ภาพรวมของไฟต์นี้ผมขอพูดภาพรวมเลยนะครับของไฟต์นี้อูมาเนี่ยน่าจะดีกว่าทั้ง part grappling แล้วก็ striking ครับส่วนฟิกกี้เนี่ยมันได้เรื่องความหนักครับของอาวุธอูมาเนี่ยเป็นมวยที่ชกยากนะครับ ยืนสู้ก็ได้ grappling ก็ได้ครับออกอาวุธคมครับ ความหมายของออกอาวุธคมก็คือว่ามันไม่ต้องหนักมากครับมันออกอาวุธเข้าเหลี่ยมอะไรเนี่ยก็ร่วงได้ครับเกมยืนเนี่ยจากสถิตินะครับทุก part นะครับอูมานี่แทบจะดีกว่าฟิกกี้ทั้งหมดเลยนะครับทั้งออกเยอะกว่าทั้งแม่นกว่าแล้วก็ป้องกันตัวดีกว่าครับแต่ฟิกกี้เนี่ยก็พลาดไม่ได้ครับไอตัวนี้แม่งหนักจริงครับแต่พอ up รุ่นขึ้นมาแบนตัมเวทเนี่ย มาเจอ top รุ่นเนี่ยมักจะจอดสนิทครับความหนักในรุ่นฟลายเวทเนี่ยมันใช้ไม่ค่อยได้ครับใน รุ่นแบนตัมเวทครับจากสถิติที่ผ่านมานะครับ ในส่วนของ grappling เนี่ยอูมาเนี่ยแทบจะดีกว่าทุก part ครับ ทั้ง takedown ทั้งป้องกัน takedown และ control ก็น่าจะดีกว่าครับ ส่วนที่ฟิกกี้เนี่ยดีกว่าก็คือการพยายาม submission ครับหรือ sub rate เนี่ยของฟิกกี้เนี่ยค่อนข้างดีครับ แต่ถ้าเราไปดูสถิติเนี่ยมันคือสถิติที่ฟิกกี้เนี่ยทำติดตัวมาตั้งแต่ตอนชกฟลายเวทครับ รูปเกมเนี่ยผมว่าเหมือนเดิมครับ ชก 3 ยกเนี่ยอูมายังไงมันก็สบายๆครับ อาจจะเซิงและรอจังหวะ take ตามสไตล์อีเกิลครับ และคะแนนเนี่ยมันก็น่าจะไหลมาทางอูมาครับ ถ้าไม่พลาดเองนะครับ ยังไงอูมาก็น่าจะผ่านได้ครับ จากสถิติ 5 ไฟต์หลังของอูมาเนี่ยเจอของแข็งมาเยอะมากครับ แล้วก็ผ่านมาได้ครับ มีแค่เมลาฟคนเดียวครับที่ชนะอูมาได้ ส่วนฟิกกี้เนี่ยมันพอมาเจอ top รุ่นขึ้นมาเนี่ยอย่างปีเตอร์แยนหรือคอรี่แซนเฮแกนเนี่ยมักจะจอดครับ ฉะนั้นแล้วผมฟันธงว่าอูมาน่าจะชนะครบยกครับ มาถึงคู่สุดท้ายครับ เคล่าเฮอริสันกับอแมนดานูเนสครับ คู่นี้เดิมพันกันด้วยตำแหน่งแชมป์ UFC แบนตัมเวทหญิงนะครับเฮริสันเนี่ยปัจจุบันอายุ 35 ครับ น่าจะสดกว่าอามันดานูเนสครับที่อายุ 37 ครับ นูเนสเนี่ยเป็นมวยขวาครับแฮริสันเป็นมวยซ้าย ช่วงชกของนูเนสเนี่ยยาวกว่า 3 นิ้วครับ นูเนสเนี่ยมาที่ 69 ครับเฮริสันเนี่ยมาที่ 66 คู่นี้เนี่ยผมถือว่าเป็นเบอร์หนึ่งของ MMA หญิงในยุคปัจจุบันเลยนะครับ แล้วก็เป็นรุ่นใหญ่ที่สุดของ UFC ทั้งคู่ครับ นูเนสเนี่ยไม่ได้ชกมาตั้งแต่ปี 2023 นะครับ คือ 2 ปีกว่า ส่วนเคล่าเฮริสันเนี่ยชกปีที่แล้วไฟต์เดียวครับ ชนะเพนน่ามาได้ครับ แล้วก็คว้าตำแหน่งแชมป์ UFC แบนตัมเวทมาครองครับ สถิติเนี่ยมันเทียบกันไม่ได้ครับ เพราะชกกันคนละรายการ สถิติมันเลยน้อยกว่ากันเยอะครับ เอาเป็นว่าคุยกันถึงเรื่องภาพรวมดีกว่าครับ นูเนสเนี่ยมันในสายตาผมนะครับ ก็เป็น complete MMA fighter ครับ ก็คือยืนสู้ก็ได้นอนสู้ก็ได้เนี่ย ไฟต์ไหนเจอนักสู้ที่ยืนสู้เก่งก็ใช้นอนสู้จัดการครับ คือเป็นนักสู้ที่มี skill set เยอะครับ มีอาวุธให้เลือกใช้เยอะ ส่วนเคล่าเฮริสันเนี่ยเป็นนัก MMA ที่มีทักษะ grappling สูงที่สุดในวงการคนหนึ่งตอนนี้เลยนะครับ เจ้าของเหรียญทองยูโดโอลิมปิกถึง 2 สมัย คู่นี้เนี่ยรู้มือกันอยู่ครับ ซ้อมด้วยกันที่อเมริกันท็อปทีม ฉะนั้นแล้วเนี่ยผมว่าทั้งคู่เนี่ยมีทางแก้กันมาแน่นอน แต่ถ้าไปย้อนดูสถิติเนี่ยเคล่าเฮอริสันเนี่ยน่าจะเป็นนักสู้ที่มีทักษะ grappling สูงที่สุดเลยนะครับ ตั้งแต่อามันดานูเนสเคยเจอมา และเคล่าเฮอริสันชกใน UFC มา 3 ไฟต์นะครับ ยกแรกเนี่ยไม่เคยเอาใครไม่ลงเลยนะครับ เรื่องนี้น่าคิดมากครับ ถ้าเอานูเนสลงยกแรกได้เนี่ยจะเป็นไง เพราะปกตินูเนสก็ไม่ค่อยจะลงยกแรกเท่าไหร่นะครับ แต่ใน part เกมยืนของอามันดานูเนสเนี่ยก็อันตรายมากนะครับอามันดานูเนสเนี่ยชกไม่เหมือนผู้หญิงเลยนะครับ ผมไม่ได้บอกว่าผู้หญิงชกไม่เก่งนะครับ แต่นูเนสมันชกไม่เหมือนผู้หญิงครับ ชกเหมือนผู้ชายเลย แข็งแรงสัสๆแต่แบบแข็งมากอะแต่การหายไป 2 ปีเนี่ยตั้งแต่ปี 2023 เนี่ยผมว่าอาจจะมีผลไม่มากก็น้อยครับสำหรับนูเนสเป็นเรื่องที่น่าคิดมากครับเรื่องนี้ ส่วนเรื่องที่น่ากังวลของเคล่าเฮอริสันเนี่ยคือเคล่าเนี่ยเป็นนักสู้ที่ลดน้ำหนักค่อนข้างเยอะครับ จากข้อมูลเนี่ย น้ำหนักปกติเธอเนี่ยอยู่ประมาณที่ 165 ครับ แต่เธอต้องลดมาให้ได้พิกัด 135 ครับ ฉะนั้นแล้วเนี่ยการชก 5 ยกเนี่ยมันจะมีปัญหาไหม ถ้าเกิดปิดเกมอแมนดานูเนสไม่ได้ภายใน 3 ยกครับ การลดน้ำหนักเยอะเนี่ยมันอาจจะเป็นหนังชีวิตได้เลยนะครับสำหรับเคล่าเฮอริสัน อันนี้ก็น่าคิดนะครับ คู่นี้เนี่ยตัดสินใจยากครับ แต่สุดท้ายเนี่ยมันก็กลับมาที่ทฤษฎีของเพจผมนะครับว่าถ้าเลือกไม่ได้เนี่ยก็เอาอายุมาเป็นตัวตั้งครับ เคล่าเฮอริสันเนี่ยปัจจุบันอายุ 35 ครับ น้อยกว่าอแมนดานูเนสเนี่ยที่ตอนนี้อายุ 37 ครับ แล้วนูเนสเนี่ยไม่ได้ชกมาตั้งแต่ปี 2023 ครับ ส่วนตัวเนี่ยผมชอบ grappling อยู่แล้วด้วย ฉะนั้นแล้วเนี่ยผมขอฟันธงเลยนะครับว่าเคล่าเฮอริสันเนี่ยจะชนะด้วย submission ครับภายใน 3 ยกแรกครับ ก็จบแล้วนะครับของบทวิเคราะห์ของคู่ที่น่าสนใจในศึก UFC 324 ครับ เดี๋ยวใกล้รายการเนี่ยอาจจะมี Final Prediction อีกที เดี๋ยวหลังจากนี้เดี๋ยวผมไปทำเรื่องอื่นให้ทุกคนดูแล้วกันนะครับ เดี๋ยวใกล้ๆแล้วเจอกันอีกทีครับ แล้วเจอกันครับ